เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เราจะมาอัปเดตสำหรับใครที่ยังไม่ได้รับการโอนเงิน หกร้อย บาท ที่มีการโอนไปเมื่อวันที่ สิบแปด กันยายนก็คือวันนี้นะคะ กลุ่มนี้ต้องเช็คด่วนนะคะ เงินอุดหนุนเด็ก หกร้อย บาท ตกหล่นกว่า สามพัน คน ล่าสุดวราวุธสั่งสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดดำเนินการอย่างเร่งด่วน กรอกข้อมูลให้ถูกต้องพร้อมส่งเข้าบัญชีพร้อมเงินงวดถัดไป และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมส่งกำลังใจให้แอดด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เล่าข่าวเช้านี้เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ อัปเดตเงินอุดหนุนเด็ก หกร้อย บาทนะคะ กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ หรือพม.ได้โอนจ่ายเข้าบัญชีไปเมื่อวันที่ สิบแปด กันยายนที่ผ่านมา ซึ่งก็คือวันนี้นะคะ แต่ปรากฏว่าวันนี้ สิบเก้า กันยายน นายวราวุธ ศิลปอาชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ หรือพม.ได้แจ้งถึงกรณีการโอนเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดแรกเกิดจนถึง หก ขวบ เดือนละ หกร้อย บาทว่า เรื่องนี้เราต้องส่งเสริมให้เด็กแรกเกิดจนถึง หก ขวบกว่า สี่ ล้านคนเข้าถึงสิทธินี้ ทำให้เคสที่ต้องถูกตัดออกลดลงเรื่อยๆ ทั้งนี้จากปัจจุบันที่มีการขอใช้สิทธิ์ราวๆ สองจุดแปด ล้านคน ดังนั้นต้องให้ผู้ปกครองรู้ว่าตัวเองมีสิทธิ์และสามารถใช้สิทธิ์ได้นั้น เพราะเชื่อว่ายังมีอีกมากที่ไม่ทราบว่าตัวเองมีสิทธิ์ต่างๆ อย่าว่าแต่เด็กเลย เราต้องส่งเสริมให้ทุกคนทุกกลุ่มรู้สิทธิ์ตัวเองโดยนายวราวุธแจ้งต่อนะคะว่าอย่างการจ่ายเงินงวดล่าสุดเมื่อวันที่ สิบแปด กันยายนที่ผ่านมาประมาณ สองล้านสองแสนแปดหมื่นแปดพัน คนนั้นปรากฏว่าตกหล่นไม่ได้รับสิทธิ์ สามพัน กว่าราย ดังนั้นตรงนี้ต้องลดน้อยลงเรื่อยๆ เราต้องทำงานหนักมากขึ้น สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดหรือพมจ.ต้องใส่ใจในการลงรายละเอียดข้อมูลผู้ได้รับสิทธิ์ให้ถูกต้องไม่ใช่เอาเบอร์โทรศัพท์ไปใส่ช่องข้อมูลเลขบัตรประชาชนเอาเลขบัตรประชาชนมาใส่ช่องข้อมูลหมายเลขโทรศัพท์ ทำให้เกิดปัญหาเงินไม่สามารถส่งเข้าระบบ เพราะข้อมูลผิดเพี้ยน ในเรื่องนี้มีคนส่งอินบ็อกซ์เข้ามาหาตนเองเป็นจำนวนมาก ส่วนการแก้ไขปัญหาเรื่องที่มีเด็กตกหล่นไม่ได้รับเงินอุดหนุนมากมากกว่า สามพัน ราย นายวราวุธแจ้งว่า เนื่องจากข้อมูลไม่ตรงกัน ตนได้มอบหมายให้พมจ.ไปตรวจสอบแต่ละกรณีว่าข้อมูลไม่ตรงกันตรงไหนอย่างไร และจะปรับจูนอย่างไรเพื่อไม่ให้เกิดกรณีอย่างนี้อีกทั้งนี้ สามพัน กว่าคน หากเอกสารเสร็จตกเบิกแล้วเงินก็จะเข้าในงวดถัดไป หรือเดือนถัดไปนั่นเองนะคะ อัปเดตเงินอุดหนุนเด็ก หกร้อย บาท ตกหล่นกว่า สามพัน คนนะคะ ล่าสุด รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือพม.สั่งสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดนะคะ ให้ดำเนินการอย่างเร่งด่วนกรอกข้อมูลให้ถูกต้อง พร้อมส่งเข้าบัญชีพร้อมเงินงวดถัดไปนะคะ อัปเดต สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก